ช่วงนี้ถ้วยอนามัยหรือ Menstrual Cup กลับมาเป็นกระแสที่มีคนสนใจกันมาก ว่าดียังไง น่าลองใช้ไหม วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำให้รู้จักถ้วยอนามัยให้เป็นทางเลือกของสาวๆยุคนี้กันค่ะ ถ้วยอนามัยคืออุปกรณ์สำหรับการรองรับเลือดประจำเดือน เพื่อความเข้าใจง่ายให้นึกถึงผ้าอนามัยแบบสอด แต่เป็นถ้วยที่เราสอดเข้าไปทางปากช่องคลอด แล้วเลือดประจำเดือนก็จะไหลลงมาอยู่ในถ้วย เมื่ออยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้ว เราจะไม่รู้สึกว่าเราใส่ถ้วยอนามัยอยู่เลย และก็เหมือนผ้าอนามัย คือต้องดึงออกมาเทเลือดประจำเดือนทิ้งทุกๆ 2-4 ชั่วโมง ทำความสะอาดแล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่ ฟังดูแล้วก็จะรู้สึกว่าถ้วยอนามัยถ้าใช้แล้วจะสบายตัวไหม แล้วน่าจะใช้งานยุ่งยากกว่าผ้าอนามัยชนิดใช้แล้วทิ้งอีก แต่สาเหตุที่ทำให้ถ้วยอนามัยกลายเป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่กลับมาให้ความสนใจนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าถ้วยอนามัยมีการพัฒนาคุณภาพและวัสดุต่างๆ จนปัจจุบันเมื่อใส่อย่างถูกต้องแล้วก็จะไม่รู้สึกว่าใส่ถ้วยอนามัยอยู่เลย ซึ่งก็เป็นปกติที่คุณภาพก็จะขึ้นอยู่กับราคา แต่ถึงจะแพงเมื่อเทียบกับราคาผ้าอนามัยที่ใช้แล้วทิ้ง แต่อย่าลืมว่าถ้วยอนามัยสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เป็นปีๆ สมมุติว่าเราใช้ถ้วยอนามัย 1 ชิ้นประมาณ 1.5 ถึง 2 ปี แล้วเมื่อเทียบกับการใช้ผ้าอนามัยใน 1 รอบประจำเดือนอยู่ที่ 200-400 บาท หากคิดค่าใช้จ่ายต่อ 1.5 ปี คือ 3,600-7,200 บาท เมื่อเทียบกับราคาถ้วยอนามัยที่ 300-1,500 บาทแล้ว จึงถือว่าถ้วยอนามัยช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้มาก นอกจากนี้เทรนด์รักโลกก็เป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่ให้ความสำคัญ หากพูดถึงประเด็นนี้แล้ว ผ้าอนามัยก็คือสิ่งหนึ่งที่เป็นขยะที่ใช้เวลาย่อยสลายนานมาก นั่นก็คือ 250-800 ปี บางข้อมูลพบว่าผ้าอนามัยใช้แล้วแผ่นแรกของโลกยังคงสภาพอยู่ในปัจจุบัน ดังนั้นหากเราจะใช้ผ้าอนามัยตลอดหนึ่งช่วงชีวิตก็จะสร้างขยะหรือมลพิษให้กับโลกได้มากอีกด้วยค่ะ